การสวดมนต์นั้นมีหลายแบบหลายวิธี ต่างคนก็ไม่เหมือนกัน บางวัดก็สวดไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เป็นบทเดียวกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงสวดมนต์ในใจกับการสวดมนต์ออกเสียง มีคนถามมามากมายว่าแบบไหนได้บุญมากกว่ากัน สวดมนต์ในใจกับสวดมนต์ออกเสียง แบบไหนได้บุญมาก แบบไหนได้บุญน้อย การสวดมนต์นั้นเราก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง คือการทำให้จิตใจของเรานั้นเป็นกุศล มีสมาธิ และเป็นการภาวนา ในบางครั้ง แต่ระหว่างสวดในใจกับสวดออกเสียง แบบไหนที่เขาว่าได้บุญมาก ได้บุญน้อย มีคำถามตรงมาที่คนชอบสวดมนต์ มีท่านหนึ่งชอบสวดมนต์ท่านบอกว่าแบบไหนได้บุญมากกว่ากัน ระหว่างสวดในใจกับออกเสียง คำถามนี้ฟังดูง่ายๆ แต่หากจะอธิบายให้เข้าใจกันเลย เห็นจะเป็นเรื่องยากเลยทีเดียว การสวดมนต์นั้นเป็นการที่เราได้ทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้า บทสวดบางบทก็เอามาจากพระไตรปิฎก ครูบาอาจารย์สมัยก่อน ซึ่งนำคำสอนใดๆ ก็จะดึงออกมาเพื่อให้สวด เพราะสมัยก่อนนั้นจะใช้วิธีการท่องจำ ดังนั้นการสวดมนต์จึงมีอิทธิพลมาจากอดีต ที่เป็นสังคมการท่องจำด้วยปาก เมื่อท่องจำคำสอนนั้นแล้ว มีใจเป็นกุศลเป็นบุญ จึงถ่ายทอดกันต่อมา แต่บางครูบาอาจารย์ หรือในคัมภีร์ใช้คำว่า พระโบราณาจารย์ หมายถึง ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ รุ่นแก่ๆ อาจถึงสมัยพุทธกาลเลยก็ว่าได้ นิยมนำพุทธพจน์ หรือคำสอนมาภาวนา มีการภาวนา การระลึกถึงพุทธคุณของพระพุทธเจ้า จึงคล้ายกับการสวดมนต์ในใจ ดังนั้นการสวดมนต์ออกเสียงก็เป็นบุญ การสวดมนต์ในใจก็เป็นการภาวนา ได้บุญเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากจะดี ให้ขยับปากตามบทสวดแต่ใจ ตามทันเข้าใจคำที่เราเปล่งเสียงออกมา จึงมีปัญหาตามมาว่า สักแต่สวดแต่ไม่เข้าใจความหมาย เพราะบทสวดเป็นภาษาบาลี ฆราวาสไม่ได้เก่งภาษาบาลีอย่างพระสงฆ์องค์เจ้า ดังนั้นการสวดมนต์ ถ้าเป็นภาษาบาลีนั้น ด้วยคำแปลจะเป็นบุญมากถ้าเราสวดแล้วแปลด้วยจะเป็นบุญมาก นี่คือการสวดมนต์ ด้วยความรู้ความเข้าใจ จึงเข้าข่ายการมีศีล มีสมาธิปัญญา เมื่อสวดมนต์แล้วไม่ละเมิดผู้ใด แม้กระทั่งตนเองเป็นศีล สวดแล้วจิตเป็นสมาธิจดจ่ออยู่กับบทสวด เมื่อสวดบาลีแล้วตามด้วยคำแปลเป็นภาษาไทย ได้เข้าใจความหมายของบทสวดนั้นๆ ความเข้าใจนี้คือปัญญาได้รู้ได้เข้าใจ ว่าบทสวดนั้นมีความหมายให้เรานั้นระลึกถึง พระพุทธคุณคุณงามความดีและห้ามให้เรานั้นทำชั่ว บทสวดและคำแปลมีความหมายมาก แล้วจะดีมากหากเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ถ้าเราสวดมนต์ บทพาหุงมหาการ พาหุงคือบทที่สรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้า เมื่อเปล่งคำแปลออกเสียงแล้วจะเข้าใจเนื้อหาของบทสวดเลยว่า แม้กระทั่งพระพุทธเจ้ายังมีอุปสรรค พระองค์เป็นสัตบุรุษหรือเป็นคนดีก็ยังมีผู้คิดร้ายแต่ปัญญาคุณพระของพระองค์เท่านั้นที่ช่วยให้พระองค์พ้นจากภัยต่างๆมาได้ นี่คือความรู้และความเข้าใจที่เราจะได้ทบทวน ในการสวดแต่ละบท นี่คือบุญที่แท้จริงของการสวดมนต์ เราจะเห็นว่า นอกจากการสวดมนต์ เพื่อทบทวนคำสอนและสรรเสริญพระรัตนตรัยแล้วยังได้ปฏิบัติทานศีลและภาวนา กับศีลสมาธิและปัญญาอีกด้วย ไม่ว่าจะสวดแบบในใจ หรือสวดออกเสียงย่อมได้บุญทั้งนั้น คือจิตเราเป็นกุศลสงบและผ่องใส แต่หากได้บุญมากและมีประโยชน์ต่อตนเอง คือการสวดโดยเข้าใจความหมายและเนื้อหาของบทสวดมนต์นั้นๆด้วย แต่การสวดมนต์นั้น ถ้าสวดว่าเรื่อยเปื่อยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะสวดในใจ หรือออกเสียงก็ไม่ได้บุญ ถ้าเราว่าส่งเดชอย่างนี้ว่ามากก็ยังมีอานิสงส์น้อย ทีนี้ถ้าจะถามว่าสวดมนต์กับภาวนาอย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน ถ้าสวดมนต์อยู่ก็แค่อุปจารสมาธิ ถ้าภาวนาสั้นๆจิตเป็นญาณได้ต่างกันทีนี้ ถ้าคนภาวนาส่งเดชก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน แต่ภาวนาส่งเดชก็ดีกว่าไม่ภาวนาเลยนะ ในเมื่อเรานั้นเข้าใจเรื่องการสวดมนต์ออกเสียงกับการสวดมนต์ในใจว่าแบบไหนได้บุญมากได้บุญน้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึง อานิสงส์ของการสวดมนต์ทุกวัน อานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นบุญกิริยาวัตถุประการหนึ่งที่พวกเราชาวพุทธนิยมปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน เพราะการสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้จิตใจสงบมีสมาธิเกิดปัญญาเป็นมงคลแก่ชีวิต อานิสงส์หรือบุญกุศลของการสวดมนต์นั้นเชื่อกันว่ามีหลายประการขึ้นอยู่กับความเชื่อและแนวปฏิบัติในพุทธศาสนาด้วย อานิสงส์จากการสวดมนต์ หนึ่ง สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ สอง ทำให้เกิดผลดีต่อร่างกาย แค่สวดเป็นประจำเท่านั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่ก็รับรองแล้วว่าการสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตใจ ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา สาม เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้มีสมาธิ และมีจิตใจที่แจ่มใส สี่ เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ห้า เกิดบุญจากการแผ่เมตตาต่างๆ หก ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์เป็นการฝึกจิต ฝึกสมาธิ ที่สามารถส่งผลทางด้านจิตใจและจิตวิญญาณและชีวิตประจำวัน ซึ่งทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นเกิดอานิสงส์มากมาย และไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทุกวัน การสวดมนต์ออกเสียง หรือการสวดมนต์ในใจ ถ้าเราสวดเรื่อยเปื่อยก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราภาวนาเรื่อยเปื่อยก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำ ถ้าเราไม่รู้จักความหมายของบทสวดนั้นๆ ก็ไม่มีประโยชน์ และที่สำคัญการสวดมนต์ทุกวันทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุข คนที่สวดมนต์ได้ทุกวันจะเป็นคนมีสมาธิ มีปัญญา มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี คิดก่อนทำเสมอ เพราะจะรู้ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด นี่คืออานิสงส์ที่ได้รับจากการสวดมนต์ทุกวัน มันจะช่วยทำให้เรานั้น ฝึกจิตใจ ฝึกสมาธิ เป็นคนมีปัญญา จากคนที่ใจร้อนก็กลายเป็นคนใจเย็น หากท่านผู้ฟังไม่เชื่อ ก็ลองทำดูนะครับ เพราะการทำสมาธิหรือการสวดมนต์นั้น ถ้าเราไม่มีปัญญา ถ้าเราไม่มีจิตใจที่แน่วแน่ ตั้งใจในสิ่งที่จะทำ เรานั้นไม่สามารถที่จะสวดมนต์ทุกวันได้